สบายดีพี่น้องตอนนี้เฮามาอยู่นี่มุมอีกโซนหน,น,าานึ่งเนาะเฮาไปยังอยู่เอ็มอาร์ซีที่เก่าแต่ว่าเป็นบิเป็นสถานีตอนนั้นเฮาขึ้นสถานีย่างกาะสนามไซตอนนี้เฮาขึ้นสถานีวัดแก้วมังกรเนะาะสิเป็นแบบจี๊ดเนาพี่น้องเนาะ ี่แบบว่าลูกผ้าผนังเนาะลูกผ้าผนังแบบจิงจีน้อยนี่เดี๋ยวสลาใช่พี่น้องเบิ่งเนาะเบิ่งขนาดนาสลาดีกว่าเนาะพี่นนองนี่เห็นปะนี่ยำเต่าปรุง นี่มังกรมังกรเลาวก็หูสละกับหูดอกอัน,นนี้หูแต่วันนี้แก้วเน็ดกาเฟเนาะหูฟ้าพนังไปลเลยเดี๋ยวจะเห้เบิ่ง,งพี่น้องเบิ่งค่าทางนี้เนาะจะเป็นมังกรตัวใหญ่ใหญ่เนาะ ยาหาเสร็จไปวัดมังกรกันเนาะพี่น้องนี่งามบะละ่ะงามบะละ่ะนี่เราถึงแล้วพี่น้องถึงจังหวัดวัดมังกรเนาะเห็นบ่ามังกรนี่เนี่ยเนาะ วัดมังกรสอบไปอ่านบอ่ออกว่า <laughs> จีนเนาะเป็จ้าซาจีนแห้งอันนี้กระเจีย๊ยบแห้งเนาะอันนี้มาตุตมแห้งอันนี้ลูกอะไรหรอคะหลอดอากล้วยหลอดอากล้วยโบเมนทลัลหล <laughs> อดข้างกล้วยหลอหข้างกล้วยผลไม้พอละเบา หรอห้างกล้วยนเนา,านะอ๋อใช่ยาเป็นสื่อของเนาะเป็นทนะานสมุนไพรเก้าสิบกับสามสิบสมุนไพรจีนเนาะ ยังค่ะตอนยังไรอตัดเได้มอยู่ต้องเหินน้น้องบแมนเ้ลานู่ัดยังค่ะค่ะ ขาดเนี่ยทีแปะฉีกเดย่นี่นอะีแต่เนี่ยแดงคนสิ่ิลาเนาะเาสิไปบัตมังกรเนาะนี่ หัวเดิอหอวเดมาง้อนเด้อน ใช้เงินเดืครอบครัวนะครับขอรบเงนะครับม่เชื่อนะครับอืมเอ้าข้ามกันได้ข่ามาไ่เข้ามาในวัดแก้วแล้วใชแล้วครับเราต้องขอโทษนะที่ใ้าผ่านการสแกนของรบไทยชนะนะครับเพราะว่า ระบบไชชนะเนี่ยจะช่วยในการติดตามนะครับลงเวลาทะเบียนในการใช้เวลาสถานที่นะครับท,ที่นะครับทุกที่ตอนนี้ก็เป็นระบบไชชนะทั้งหมดแล้วนะเพื่อไปมีปัญหาในสถานที่นะครับมันจะจ็นค้นหาได้ง่ายและป้องกันได้รวดเร็ว าะนนระบบนี้ท่านทำเอาไว้นะครับันนี้มตสวนนะจำลอง้ำลงปฏิสัมพนะคกับข้อมูลก็จะทำการลบเองนะเพราะว่าก้นฐานที่ตรงนี้ก็จะมีระบบในนี้เมื่อท่านสแกน